สวัสดีท่านผู้ชม แอบสวัสดีย่ามมืดนะครับ พามาคั่วบานเจลอตเตอรี่ท่านผู้ชม คั่วหมอลงปงเปง หมอแหกแตกกระโปดนี่แหละครับผมคั่วบานๆเฮา นะครับคืนวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้ยินเสียงโคกเสียงสากบ่พี่น้อง
ว้าย
นะครับยังไงเจ้
ซ่อนโลน
<laughs> สอนโลนท่านผู้ชม แอบพา มาเบิ่งเมนูย่ำแมลงนะครับแอบ
มื้อนี้ เอฟ ซี สิว่า
บรรยากาศปลอดโปร่งดีโอ้ตะวันตะวินเฮ็ดดีเนาะท่านผู้ชม
ฮะ
สตูดิโอแล้วเฮ็ดดีท่านผู้ชม นะครับ อ่าอันนี้เป็นผ้าใบ เจแล้วต่ำยังนะ
ตำจะตำกบ
อ่ะสวัสดีเจลอตเตอรี่
สวัสดีค่ะ
อ่ะสวัสดีท่านผู้ชมสวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่า Channel ได้ยินเสียงพี่สาวบ่พี่สาวบ่าวเฒ่าบ่พี่น้อง
คนหัว คนหัวเห็นมูนี่มันใส่หมูโอมามีก่อน
เออ เสียงเสียงเพิ่นหัวผุนพี่น้อง
โอมามีใส่ไปพร้อม
นะครับเสียงยายอ้วนหัว เอาใส่เจแนวใดมันแสบมันนัวใส่รถเจ เอฟ ซี เพิ่นว่าดอกเออ
กบกบเห็นว่านี่ผู้ลังคนคุย
เอาเอาเอาอีหยังกูเจ
กบ
เมนูหยังเกาะเอาบ่าวเฒ่ากระตื่นแต่ว่าไงว่าไงกับเจเจเจแล้วจะปน
ปนสิปนกบ สิปนกบ
โอ้พี่น้อง
ตามบักพริกแล้ว
เป็นกบหยังกบหน้าวะ
กบบ้านเฮาไต้มือคืนนี่
แต่วินไปใต้วะ
แต่วิ่งไป ตื่นเช้ามาเขาจะเอามาให้โลด
ข้าเจ้าไปใต้พี่น้องแต่วินเพิ่นบอกแต่เศร้าแล้วล่ะคุณว่า บ่าวเฒ่าเย็นนี้เราเมนูป่นกบ
เห็นว่า
ตัวกำลังพอดีพี่น้อง
พอดีกระดูกน้อยๆ
แอบ กระดูกน้อยๆกระดูกอ่อนๆตัวใหญ่หลายกระดูกมันแข็งบ้านเฮาเพิ่นว่า
แมน
แอบ บ่าวเฒ่าก็เลยบางแรงก็ได้ได้ปลามาให้เจแล้วหนึ่ง เจแล้วหนึ่งอยู่ในบ้านพี่น้องนะครับหนึ่งแก๊สอยู่ในบ้านเพราะว่ามีเตาเดียวเตานี่เจแล้วหนึ่งเขา นะครับ นี่ ผักผักบ่ได้หนึ่งร่วมด้วยพี่น้องเด้อผัก ลวกแล้วก็มันนอกน้ำแข็งพี่น้องนี่มันจะสด นะครับมันจะสดแล้วมันก็จะบ่มีกินปลาพร้อมพี่น้องแล้วแต่คนมักผู้ลำคนเพิ่นก็หนึ่งใส่พร้อมปลานะเจเนาะ
ค่ะ
อันนี้แจ่ว เขาเอิ้นป่นกบพี่น้องบ้านเฮา
ปนกบ
อ่าป่นกบ
อุ้ยมีสมพักเสียนผมเด้
อย่างนี้เจโอ้
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งนำพี่น้องถ่ายบรรยากาศได้พี่น้องนะอาจจะบ่ได้ถ่ายบรรยากาศตอนกินให้เบิ่งมื้อนี้ ครับอ่า
สมพักเสียน
เข้ากันแล้วเจ เข้ากันเข้ากัน
ต้มและละแก้เอาไว้ในถังน้ำแข็งหุ่น
อ่า เอานึกว่ามีแต่จะนึกว่ามีแต่ป่นกบบ่าวเฒ่าก็เลยซื้อปลาไม่เจหนึ่ง
แมนแต่ว่าสมพักเสียนน่ะนะ
สมพักเสียนกินเข้ากันนี่เจสมพักเสียนสมพักแป้นเนาะพี่น้องเนาะอ่า
แมน
โอ้พี่น้องนี่ นะครับผมอันนี้หนึ่งเขาเดี๋ยวจังเบิงปลาเจแล้วหนึ่งอยู่ในบ้าน
หนึ่ง
หนึ่งหนึ่งปลาในบ้าน
ทุกละละ
อ่าเดี๋ยวจังเบิงท่านผู้ชมแหละครับสมพักเสียน
ทุกละละบ้านเรา
นี่ ป่นกบ อู้ฟังแต่เสียงต่ำเลยพี่น้องเบิ่งแต่เสียงไอ้ต่ำโคกซ่อนจนปิวกระจุยกระจายเนาะ
นี่แหละขั้วมาลงโป้งเป้ง
อ่า ขั้วมาลงโปงเปงท่านผู้ชมนะครับผมเออ
ปลา
เจแล้วเป็นยกหนึ่งปลามาจากขั้วในบ้านพี่น้องอันนี้หนึ่งแก๊สเพราะว่าเตามีเตาเดียว นี่ครับท่านผู้ชมเจ
หนึ่งไม่ไหม
เจเราจะบ่เอาผักหนึ่งน้ำกันจะแยก
แม่นค่ะ
ผักเจเราจะลวกแล้วมานอกน้ำแข็ง
เมียน มานองน้ำแข็ง
นับสูตรให้สูตรมันนับแต่ผู้ผู้ลังคนเพิ่นกันหนึ่งความปลาพี่น้อง นี่ โอ้ หอม
หอม
สามคน คนละตัว อ่าตะวินเจลอตเตอรี่บ่าวเท่าพี่น้อง นี่ นะครับปนกบกินกับสมผักเสียนพี่น้อง
เดี๋ยวซิมให้ก่อน
สมส้มผักเสี้ยนเนาะแต่กี่สมผักเสียนจ้ำกับเขาก็ได้ที่เจ บ้านเฮาอืม
ให้หอมก่อนโอเคแล้ว
นี่ผักก็มีหลายอย่างพี่น้องหน่อไม้ต้มก็มี นะครับหน่อไม้ต้ม อันนี้เป็นผักลวกสดดีพี่น้องเฮาลวกแล้วเฮามานอกน้ำแข็งเห็นไหมครับดอกกระหล่ำกับกระหล่ำ
เจ๊ว่าใส่น้ำไหลมันบ่แซ่บเฮ็ดอุจุแหมมาเฒ่า
อ่า ใส่อีกจักหน่อยเจเพราะว่ามันมันจะแข็งเฮามีน้ำจักหน่อยไอ้ขันปนกบ อ่า นี่คุยเอารถพี่น้องเอาท่านผู้ชม นะครับยังไม่กินข้าวน้ำกันได้พี่น้องเด้อนะครับไม่กินข้าวเวลาคำไม่ละเมิดพอกันที่เก่านะครับคืนนี้นะครับจะพาท่านผู้ชมครับ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่อง บ่าวเท่า Channel พี่น้องไปรับชมครับช่างยอดนะครับผม งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมาบ่เขาบ่เขาก็คือบ่เขานะครับแต่ว่า งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดลงให้ เอฟ ซี ให้เก่าเด้อพี่น้องเด้อนะเพราะว่างวดเขาก็มีนะครับงวดบ่เขาก็มีนะครับ เอฟ ซี เพิ่นก็ถามก็รออยู่นะครับจะลงให้ เอฟ ซี ให้เก่าจะรอฟังน้ำกันคืนนี้นะครับผม กินข้าวแล้วพอแล้วพี่น้องจังไปฟังน้ำกัน โอ้คือแขนคักดีแท้เจ๊
บ่บ่บ่เฮ็ดอันใด
บ่เอาน้ำจักหน่อยบ่เอาผมว่า
บ่บ่มันจังแซ่บแหมเจ้าคุยเอาโลดบ่เฒ่า
ปนกบต้องมีน้ำจักหน่อยเด้อืม
ฮะ ค่อยว่า
มันต้องมีน้ำจักหน่อยมันแขนพดไหม
เดี๋ยวเอาแขนแขนให้เรา
อืม นะแต่ว่าถ้าปนปลาทูบ่าวเถามาแขนแขนอยู่พี่น้อง นี่ ปนกบกินกับ
เดี๋ยวเอาไหม
ส้มผักเสี้ยนนะครับ หนึ่งปลาให้เจแล้วเติมน้ำใส่จักหน่อยพี่น้องเพราะว่าเออให้น้ำพอเด่นมีเฮ้า คุยใส่น้ำจักหน่อยไม่เจ มันแขนมันนั่นโพดแต่กี้นะครับ กินแต่สมัยพี่น้องปนกบตัวนึงนี่น้ำเต็มถ้วยพุ่นแล้วพี่น้อง
มันหลายคนดี
ห้ามคุยเด้อ <laughs> อาจจะไปฟังไปชมกันท่านผู้ชม
ค่ะ
สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดี ท่านผู้ชมครับ คืนวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ พา เอฟ ซี พาท่านผู้ชมครับ มารับชมช่างยอดนะครับเวลาตอนนี้สองทุ่มครึ่งนะครับตอนนี้ช่างยอดอยู่ในสาย นะครับมารับชมกันครับงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ มีเขามีหลุดนะครับงวดที่ผ่านมาบ่เขาท่านผู้ชมยามเข้าเราก็ชื่นชมนะยามบ่เขาให้กำลังใจลงให้ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องคือเก่านะครับผู้เพิ่นถามผู้เพิ่นรอก็มีนะครับเป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อคือบ่าวเฒ่าว่าถ้ามักถ้าชอบเฮาก็จังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ท่านผู้ชมบ่มักบ่ชอบเบิ่งซื่อๆเบิ่งไว้ก่อนอ่าเอานะครับคลิปนี้ท่านผู้ชมบ่าวเฒ่าจะลงให้เช้าวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพราะว่าขึ้นนี่ดึกแล้วนะครับท่านผู้ชม มาฟังมาชมน้ำกันครับช่างยอดอยู่ในสายสวัสดีครับช่างยอดครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับเป็นจังไดครับ ฝนตกบ่
โอ้ตกทุกวันเลยบ่เท่า
ช่วงนี้ตกทุกวันนะอืม ฝนตกดีพี่น้องหน้าฝนก็ธรรมดานะครับปีนี้ถือว่าฝนดีอยู่ท่านผู้ชมแถวบ้านนี่ถือว่าฝนดีมืดครึ้มมาซุมือท่านผู้ชม มือตกแห้งมือคอยแต่ว่ามือนี้บ่ตกเป็นครึมๆอ่ะ นะครับ กินข้าวเรียบร้อยนะครับช่างยอด
ครับเรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยแล้วครับผมอ่าเอางวดนี้เอาใหม่นะช่างยอดนะ
ครับผม
อ่าท่านผู้ชม ได้แล้วมันบ่ครับ
ครับได้แล้วครับ
อ่าก็ถือว่าเป็นเซียนผู้หนึ่งได้พี่น้องได้นะเพิ่นก็มีสูตรงวดงวดเขางวดงวดแม่นก็มี นะครับอ่าผู้ใดมักเลขเด่นเลขวิ่งเพิ่นก็มีให้นะครับผมอ่างวดหลุดคือผ่านมากก็หลุดท่านผู้ชมอ่าหลุดก็คือหลุดนะพี่น้องเนาะ อ่าเอานะครับ ช่างยอด นะครับ หนึ่งมิถุนายนหกแปด อ่ะเอาเลยครับช่างยอดครับ
ครับตัวเด่นครับเด่นเด่นแปดกับหนึ่งครับ
ครับ เลขเด่นเลขวิ่งเด่นแปดกับหนึ่ง อันนี้บนล่างใช่ไหมช่างยอด
ครับ ครับบนล่างครับ
อ่าเด่นแปดกับหนึ่งอ่ะ นะครับ
ครับจับคู่ครับ
ครับ
แปดห้า
ครับ
แปดสอง
แปดห้าแปดสอง
ครับแล้วก็เก้าแปดครับ
อ่า แปดห้า แปดสอง อ่าเก้าแปดนะครับผม
ครับ
ครับ
ครับแล้วก็ หนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ด
หนึ่งเก้า
หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า
ครับผม
ครับหลักหนึ่งมีหนึ่งเจ็ดกับ
ห้าคู่
ห้าคู่
ครับผม
อ่า มีชุดเด่นชุดเน้นไหมครับแปดกับหนึ่งตัวไหนเด่นกว่ากัน
แปดครับแปดเด่น
เด่นที่แปด
ครับรองหนึ่ง
อ่างวดนี้มั่นใจที่แปด
ครับวันนี้มั่นใจที่แปด
อ่า แปดกันมาสองสอง สองงวดเลยพี่น้องเด้อแปดแปดสามแปดแปดหลักกมา อ่าแปดเจ็ดงวดนี้ช่างยอดกันมั่นใจแปด อ่า
จะเน้นเน้นให้สองคู่ครับ
อ่าเน้นตัวไหนครับ
เน้นแปดห้า
กับ
ครับแล้วก็เก้าแปด
แปดห้ากับเก้าแปด กับตัวไหมช่างยอดหรือเน้นตรงๆชุดที่ให้เลย
ครับ กลับด้วยครับกลับด้วยต่อเท่า
อ่า นะกันกับตัวด้วยเลยพี่น้องเด้อ
ครับ ตัวตัวรองตัวรองตัวรองคือแปดสองเนี่ยครับ
อ่า ตัวรองคือแปดสองอ่า
ครับตัวนี้ตัวนี้ก็ติดติดไว้บ้างครับ
ได้ลอตเตอรี่ไว้หลายใบยังช่างยอด
วันนี้ไม่ไม่ได้ได้หมดแล้วไว้สิบยี่สิบใบนี่แหละครับ
ได้สิบยี่สิบใบแล้วเน้นตัวไหนช่างยอดเน้นหาลอตเตอรี่ตัวไหน
เนี่ยแปดห้าครับ
แปดห้า
แปดห้าเก้าแปด
แปดห้ากับเก้าแปดอ่ะช่างยอดเป็นว่าได้ลอตเตอรี่เกือบยี่สิบใบแล้ว นะครับแปดห้ากับเก้าแปดนะครับ อ่าเป็นเน้นตัวนี้ได้พี่น้องได้ช่างยอดนะครับผมเด่นหลักแปดพี่น้องนะครับ อ่านะครับ เลขเด่นเลขวิ่งแปดรองหนึ่งนะครับหลักแปดแปดห้าแปดสองเก้าแปดนะครับหลักหนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้านะครับหลักแปดเด่นให้สองคู่แปดห้ากับเก้าแปดนะครับสองคู่นี้เป็นว่าเพิ่นได้ลอตเตอรี่อ่าเกือบยี่สิบใบแล้ว นะครับตัวรองกับแปดสองเอามาเบิ่งมาชมน้ำกันท่านผู้ชม
มากเก้าจะมานะครับตัวเท่า
อ่า อ่านะครับก็เลยเน้นเก้าแปดใช่ไหมช่างยอด
ครับผมชอบแปดไง
อ่า ช่างยอดชอบแปดพี่น้องช่างยอดอยู่ในสาย นะครับ
ทำมามันมันมันมาแปด
อ่าก็เลยจับใส่เก้าเลย
ครับ
อ่านะครับช่างยอดตอนนี้อยู่ขอนแก่นใช่ไหมครับช่างยอด
ครับผมอยู่ขอนแก่น
อ่าช่างยอดทนก็เป็นนายช่างพี่น้องนะครับผม อยู่ที่ขอนแก่นนี่แหละนะครับ <coughs> ช่างยอดครับหนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับผมเป็นแนวทางหยิบจับลอตเตอรี่และพี่น้องเด้อถ้ามักถ้าชอบถูกใจตรงใจก็จะไปหาหยิบจับลอตเตอรี่นะครับผมบ่มักบ่ชอบคือเบาถาวาเบิงซื่อๆนะครับเลขเด่นเลขวิ่งนะครับเด่นแปดรองหนึ่ง นะครับแปดห้า แปดสอง แปดเก้าชุดเด่นชุดเน้นครับเน้นสองคู่ช่างยอดวนวาได้ลอตเตอรี่ไปหลายใบแล้วคือแปดห้ากับเก้าแปด นะครับอ่าแปดสองเป็นตัวรอง นะครับหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าก็เป็นตัวรองตัวกันท่านผู้ชมผู้ใดมักหลักหนึ่งขึ้นหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้านะครับกับตัวไว้ด้วยเด้อพี่น้องเด้อนะครับห้าคู่งวดนี้เด่นคักๆคือแปดห้ากับเก้าแปดเพิ่นว่าได้ลอตเตอรี่ไว้ อาจจะยี่สิบใบแล้วนะครับแปดห้ากับเก้าแปดนะครับท่านผู้ชม เอาแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อนะครับหรือว่าชอบตัวที่ช่างยอดเพิ่นจับให้กะหาตัวมาใส่แปดกับหนึ่งแต่ว่าช่างยอดเพิ่นว่างวดนี้มักแปดท่านผู้ชม อ่าเด่นที่แปดเพิ่นคิดว่าแปดน่าจะมาอีกนะครับผม แคปหน้าจอครับ นะครับ ช่างยอดคิดว่าแปดน่าจะมางวดนี้
ครับผม
อ่า มั่นใจคักๆคือแปดหากับเก้าแปด
ครับผม
อ่า เอานะครับท่านผู้ชม บ่าวเฒ่าก็จะรบกวน ช่างยอดซ้ำนี่นะครับผม ขอบคุณช่างยอดครับ
ครับสวัสดีครับบ่าวเฒ่า
ครับขอให้สุขภาพแข็งแรงและช่างยอดเด้อ รวยๆเฮงๆอ่าพา
ครับ
เอฟ ซี เฮงๆขอบคุณครับช่างยอดครับ
ครับวันนี้น่าจะเฮงนะครับน่าจะเข้านะครับ
<laughs> ครับขอบคุณครับ อ่าสวัสดีครับ อ่ะนะครับท่านผู้ชม บ่าวเฒ่าขอบคุณช่างยอดครับ ขอบคุณทุกเส้นทุกอาจารย์ทุกปูนะครับผม ที่เป็นให้แนวทางมา <coughs> เป็นแนวทางเลขคำนวณแน่พี่น้องเลขถูกเลขฝันได้อท่านผู้ชมเด้อ นะครับไม่มีใครรู้ว่าจะออกตัวไหนนะครับเป็นให้แนวทางมาถ้ามักถ้าชอบถูกใจตรงใจจังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ นะครับคือบ่าวเฒ่าว่าบ่มักบ่ชอบเบิ่งไว้ซื่อๆเบิ่งไว้ก่อนนะพี่น้องนะ บ่าวเฒ่าขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านครับขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ป้าน้าอาสุขุสุคนเด้อนะครับผมขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ป้าน้าอาสุขุสุคนครับอายุมั่นขวัญยืนนะครับให้โชคให้หมานให้เฮงให้ร่ำให้รวยนะครับผมพอกันคลิปหน้าครับแอดมินบ่าวเฒ่าสวัสดีครับ